น้องเรามา
สวัสดีครับ
ลงครับเมื่อนี้ต้องการกันเอาขอบคุณเด้อวัดป่าดงคา
พี่น้อง ญาติธรรมเพื่อนๆอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ขอสวัสดีครับ
260 บาทขอบคุณอนุโมทนา
เมื่อนี้ กำลังเตรียมพร้อม
พี่น้องเฮา
<coughs> ทำคารวะ
เอาผู้ใด
หลวงปู่รัก
เอามะม่วงนี่ละ
กิตติวัณโณ อยู่วั
เพราะว่าหมอ
ดป่ามงคลธรรมวาส
ผู้ใดที่เขา
บ้านสร้างแป้นครับตำบลแวง
บอลมา เนาะ
อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
ก็ได้ ประชาสัมพันธ์ให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ที่เดินทางมาทั่วราชอาณาจักรมือนี้ก็คือ
มื้อนี้กำลังเริ่มต้นแล้วครับ
วันนี้
ญาติธรรมบ้านใกล้บ้านไกลต่างบ้านต่างตำบลต่างอำเภอ
เป็นวันที่ เหลืออีกวันเดียวเด้อ
ได้มาร่วมเป็นหนึ่งเดียว
แล้วก็เป็นวัดเป็นสายที่ 8 เหลืออีก 2 วันเท่ากันจะได้
ในมื้อนี้ครับ วันที่ 13 กันยา เป็นมือบุญมือหนึ่งครับผม
อำลาพระจากกันในปีนี้พี่น้องเฮาสายหากับโบราณผู้กับพ่อผู้พ่อผู้
ครับผู้บริมาก็สาธุนำกันเด้อพี่น้อง
ผู้อุดมปูนท่า
นี่คือ งานคารวะ
แล้วก็ไป วัด
พระเถระ
สายที่10กับอุดรธานีวัดวัดตา
ประมาณนี้ครับ
พี่น้องเฮาและน้องแค่ทำตรงเพศที่เหลืออยู่ 3 วัด
กำลังทำความพร้อมอยู่ครับผม
สายที่ 10เรื่องนี้ท่านกองด้วยการคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านหลวงพ่อกำนัน
จัดดอกไม้บูชาดอกไม้คารวะ
จัดการบริหารท่านกองด้วยการคึกคัก
ญาติธรรมเฮา จัดแต่งอยู่ ประมาณนี้ครับ
นะครับ วัดเฮาเป็นวัดที่ดีคึกคักที่ดีบอกเราเนี่ยราคาภาษีได้80,000 กว่าบาทโอ้มันธรรมดาเนาะปีนี้ นะครับขายดีได้หลายเลย ครับพี่น้องเอาปีก่อนมากของเราโอ้พี่บ้านแห้งเลยวัดอภัยดำรงธรรมวัดทับโคน
เบิ่งความพร้อมนำกันครับผมกำลังเตรียมพร้อม
ครับศาลายังว่างนะครับศาลาเดี๋ยวไปแล้วครับขอเรียนเชิญนะครับ
810 บาท
ขอเรียนเชิญนะครับ ปัจจัยดอกไม้แดงมาเพชรทองส่งที่กองบริการก็ได้บนศาลาที่ก็ดี
เลย
พร้อมกันขึ้นมาเลยครับ ลูกหลานจากก็ทยอยมาเยอะแล้ว อาจจะยากโยกอยากจะมาโลก มาเริ่มมาป่าเดินด้วยครับ970 บาทครับ ถูก
ครับพี่น้องเอา วัดหนองแปะอันนี้ก็500 บาท ขอบคุณอนุโมทนาผู้ที่นำ เดี๋ยว วันสุดท้ายแล้ว
ฮัลโหล
เ
ถ้าได้ตอบแล้วนะครับโดยท่านนนท์เสือนะครับ400 บาทครับอนุโมทนาสาธุ ความนี่มัน
เอาวัดป่าศรีสว่างมาแล้วบอก
ทีมตะวันมาหอดนะครับแต่ยังไม่ส่งครับ พี่น้องมาอยู่เยอะ คณะวัดป่าคุณครับนะครับ 1,256 บาทครับสาธุนะครับเด้อ อาจจะเป็นพี่น้องนะครับจะได้เรื่องว่านะครับขอเชิญครับ
หวานบ่คือสมออกสม
เอาเรียนแจ้งกระปุกครับไม่ต่างของให้ ด้วย
เพิ่นจะถาเอาถาดบ่ได้สลับ อย่าว่าเพิ่นเอา
เลยครับมาเลยครับ
หนองหลวงอันนี้120 บาท ขอบคุณเด้อขอบคุณรบกวนกันที่เราเอาแกงเราไปทำโอ้แซ่บ แกงขี้เหล็กใส่ผ้าพยโค ส้มตำหลายอย่างนะครับ ญาติธรรม สภาพเจ้าภาพเป็นเขาคนหอดพี่น้องผู้ใดว่าท่านกินเขาไปกินเขาแล้วก็เด้อรบกวนกันเด้อ ครับโรงทานก็เยอะ ตามถนนตั้งแต่ประตูเข้ามาหอดพุทธหอดเรื่องพวกกันนี่จะลงทาน แต่วัดป่าคำนึกหัวเป็นยังไงเนาะเนาะ เป็น ได้นำมาเป็นวัดเป็นวัดพี่น้องเข้า ที่อยู่ หาวัดคือหา ก็ สาธุ ในสีของเขาเด้อในสาธารณะเด้อ ได้บุญก็นี่แหละเอ้า วัดที่สี่แล้วสายที่แปด เข้าไปแล้วพระอาจารย์อีกวัดเดียวก็จะได้หันหลังให้กันวางระบาด ครับผม ไปเราไป ตามถนนไปเราฮอดแล้ววัด โนนแสนทอง วัดสุดท้าย เข้าไปไปมาระบาดโบราณวันที่24เจอกันไหมเด้อ
13มา อันนี้68นะครับ55มันบวช13มันเกิด93 20 ปีบวชเป็นเณร เป็นเณรอยู่7 พรรษาบวชพรรษาเป็น20 บวชอยู่3วัน บวชมา13วัน7 ปี ออกจากเรียนมา
เออ ที่แม่ที่นั่นเดินสายหรอแม่ เดินไปข้างบนเด้อ
อาจารย์
เจ้าที่น้องเขาเด้อ พี่น้องที่